คุณวรบคะอยากให้คุณวรบช่วยเอ่อพูดถึงบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมให้ให้ฟังนิดนึงว่ามีบทบาทหน้าที่แล้วก็ภารกิจอย่างไรบ้างคะ
เอ่อบสยนะครับหรือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังนะครับเราเปิดดำเนินการมาแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ปีนะครับซึ่งใน
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยหน้าที่หลักของเราเลยก็คือเอ่อช่วยเหลือ
อืม
เอส เอ็ม อี ที่ขาดหลักประกันให้สามารถเอ่อเข้าถึงแหล่งทุน
อืม อืม
ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่เอ่อเวลาสมมุติว่าผู้ประกอบการต้องการที่จะไป
ค่ะ
กู้เงินจากสถาบันการเงินซึ่งส่วนมากเนี่ยเขาจะอาจจะขาดหลักประกัน
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น ในส่วนที่ขาดหลักประกันนี้ นะครับก็คือบสยสามารถช่วยได้นะครับ
อืม
โดยที่ต้องขอยกเป็นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเขาจะขอกู้ทั้งหมดห้าล้านนะครับเพื่อไป
ค่ะ
สมมุติว่าเปิดร้านอาหาร
อืม
ในห้าล้านเนี่ยสมมุติว่าเขามีสถานประกอบการอยู่สามล้านนะครับมีมูลค่าสามล้านเพราะฉะนั้นเขาจะขาดอีกสองล้านนะครับที่จะ
ค่ะ อืม
เป็นหลักประกันให้กับแบงค์เพื่อที่ที่จะขอกู้ได้ทั้งหมดห้าล้าน
อืมค่ะ
ซึ่งในสองล้านนั้นเนี่ยก็คือบสยสามารถช่วยได้โดยเข้าไปค้ำประกัน
อืม
นะครับทำให้เขาสามารถ
อืม
ได้เงินทั้งหมดไปห้าล้านเพื่อดำเนินธุรกิจได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของบสยเนี่ยนะครับก็คือช่วย
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยที่มีศักยภาพนะครับ
ค่ะ
สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้
อืม
และแล้วก็ก็คือให้แบงก์เกิดความเชื่อมั่นที่จะปล่อยเงินกู้ให้กับผู้ประกอบการเหล่านั้น
ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยเข้าไปช่วยค้ำประกันเงินกู้ส่วนต่างที่ผู้ประกอบการจะไม่ได้รับจากแบงก์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืมทีนี้มีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลัง แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยได้อนุมัติวงเงินค้ำประกัน เงินกู้ให้กับ เอ่อ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นวงเงินค้ำประกันที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ สองแสนสี่หมื่น ล้านนะคะ ทีนี้บทบาทของบสยเราเนี่ยเข้าไปทำอะไรตรงนั้นบ้างคะ
เมื่อตอนต้นเดือนมกราที่ผ่านมาทางรัฐบาลเองก็ได้ อนุมัติวงเงินที่จะให้บสย
อืมค่ะ
นะครับ เข้าไปค้ำประกันให้กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น ล้าน
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการเองสามารถที่จะยื่นคำขอได้ตั้งแต่วันนี้
อืม ค่ะ
จนถึงปี สองห้าห้าแปด นะครับหรือว่า
ค่ะ
สาม ปี
ค่ะ
นะครับในวงเงินทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น ล้าน
อืม
แล้วก็แต่ละรายเนี่ยสามารถที่จะขอค้ำประกันจากเราได้สูงสุด สี่สิบ ล้านบาท
ค่ะ
นะครับใน สี่สิบ ล้านบาทเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะช่วยให้กับแบงค์นะครับเกิดความมั่นใจที่จะไปปล่อยกู้โดยที่ทางบสยเองจะคิดเบี้ยประกันที่
อืม ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า
อืม
นะครับ ของวงเงินที่ค้ำประกันนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นตัวบสยเองเนี่ยเราก็มีมี Product ใหม่ๆออกมาอีกสองตัวสำหรับช่วย เอส เอ็ม อี ค่ะ อยากให้ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ มีตัวไหนบ้างคะ
ก็คือในตัว สองแสนสี่หมื่น ล้านนี่นะครับก็คือเราจะเข้าไปช่วยผู้ประกอบการโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่เป็นการเจาะจง สองแสนสี่หมื่น ล้านแต่ละรายเนี่ยสามารถกู้ได้ถึงหมายว่าค้ำประกันได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยที่เบี้ยค้ำประกันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ผู้ประกอบการในประเภทไหนบ้างนะครับที่สามารถเข้าถึงตรงนี้ได้นะครับก็คือ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องสามร้อยบาทนะครับ
อืม
พอมีเรื่องสามร้อยบาทขึ้นมาเนี่ยเขาก็อาจจะขาดในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนเนื่องจากมีค่าใช้จ่ายในส่วนของเอ่อตัวค่าแรงเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะไปติดต่อแบงค์นะครับแล้วก็บอกว่ามีบสยตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ค้ำประกัน
อืม ค่ะ
ในส่วนที่เขาอาจจะขาดเงินทุนหมุนเวียน
ค่ะ
นะครับซึ่งนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ย ในตัว สองแสนสี่หมื่น ล้านเนี่ยนะครับก็สามารถช่วยส่งเสริมถ้าเกิดเกิดเขาต้องการที่จะไปลงทุนในต่างประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับอย่างเช่น จะไปลงทุนในประเทศลาวหรือว่า
อืม
ขยายกิจการไปยังประเทศพม่าหรืออะไรก็ตามซึ่งซึ่งแต่ก่อนนั้นเนี่ยเราจะให้แต่เฉพาะผู้ที่ ลงทุนแล้วก็ทำธุรกิจในประเทศ
อืม
นะครับในปีนี้เราก็จะเปิดตรงนี้
ค่ะ
คือสามารถใช้การค้ำประกันของเราเพื่อลงทุนต่างประเทศได้
อืม
และอีกตัวหนึ่งที่เราเพิ่งทำไปนะครับหรือประกาศในปีนี้เนี่ยก็คือตัว Startup
ค่ะ
ตัว Startup เนี่ยมีวงเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่น ล้านบาท
อืม
ใน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเนี่ยเราจะช่วยผู้ประกอบการรายใหม่นะครับให้สามารถกู้เงินได้
ค่ะ
ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า ผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยส่วนมากเวลาไปติดต่อสถาบันการเงินเนี่ยเขาจะไม่สามารถจะขอกู้ได้นะครับเนื่องจากไม่มีประวัติพอไม่มีประวัติปั๊บเนี่ยแบงก์ก็จะเอ่อไม่พิจารณา
อืม อืม
ซึ่งเราก็เห็นปัญหาเหล่านั้นนะครับแล้วก็
อืม
เอ่อได้ออกไอ้ตัว product ค้ำประกัน หนึ่งหมื่น ล้านตรงนี้
ค่ะ
นะครับเอ่อโดยที่สามารถค้ำประกันนะครับใช้บสยค้ำประกันได้เนี่ยต่อรายไม่เกินเอ่อสองล้าน
อืม
นะครับเอ่อตัวนี้มันจะมีพิเศษนะครับอันนี้เอ่อก็ต้องเรียนให้เอ่อผู้ประกอบการทราบก็คือในปีแรกเนี่ยเบี้ยประกันไม่ต้องเสีย
ค่ะ โอเค
นะครับแล้วก็เอ่อสามารถที่จะเอ่อกู้ได้ถึงระยะเวลาเจ็ดปี
อืม
แล้วก็โดยที่เราค้ำประกันได้ได้ได้ถึงเจ็ดปีนะครับ
คุณวัลลภคะ แล้วผู้ประกอบการจะทราบได้อย่างไรคะว่าตัวเองเป็น เอส เอ็ม อี แล้วจะมีเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ยังไงบ้างคะ
ผู้ที่จะเข้าโครงการ สตาร์ทอัพ นะครับเพื่อใช้วงเงินค้ำประกันสองล้านบาทเราได้เนี่ยก็คือจะต้องไปจดทะเบียน
อืม
อย่างเช่นจดทะเบียนการค้านะครับเอ่อนอกจากจดทะเบียนการค้าแล้วเนี่ยเกณฑ์นั้นต่อมาก็คือ
อืม
จะต้องเป็นผู้ประกอบการที่มีการจดทะเบียนไม่เกินสามปี นะฮะถึงจะถือว่าเป็นผู้ประกอบการรายใหม่นะครับแล้วก็เอ่อ
อืม
ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์ของตัว พี จี เอส Startup
อืม
นะครับแต่ส่วนสำหรับไอ้ตัว สองแสนสี่หมื่น ล้าน หรือที่ทางบสยเรียกว่า พี จี เอส ห้า เนี่ยนะครับเกณฑ์มันค่อนข้างง่ายมากเลยก็คือหนึ่งนะครับเป็นคนไทยนะครับถ้าเผื่อเกิดเอ่อ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี รายนั้นเป็นคนไทยนะครับเข้าละเกณฑ์ อันที่สองเนี่ยก็คือเอ่อ เป็น เอส เอ็ม อี หรือเปล่า คำว่า เอส เอ็มอี
อืม
ของบสยเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
ท่านจะต้องมีทรัพย์สินถาวร นะครับทรัพย์สินเนี่ยหลังหักทรัพย์สินถาวรไปแล้วไม่เกินสองร้อยล้านบาท
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เกินอยู่แล้วล่ะนะครับ
อืม
อันนั้นคำจำกัดความของ เอส เอ็ม อี
อืม
นะครับเอ่อต้องยกตัวอย่างให้ฟังบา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 งท่านอาจจะยังไม่เข้าใจอย่างเช่นท่านมีเอ่อ ที่ดินเครื่องจักรอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดเอ่อห้าสิบล้านบาท
อืม
แต่ว่าท่านมีมูลค่าที่ดินอยู่เนี่ยยี่สิบล้านบาท
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือห้าสิบล้านลบด้วยยี่สิบล้านเนี่ยที่เป็นทรัพย์สินถาวรออกก็คือสามสิบล้านซึ่งมันก็ไม่เกินสองร้อยล้าน นะครับอันนี้คือ
อืม
definition ของตัว เอส เอ็ม อี และ
อืม
ข้อที่สามเนี่ยก็คือท่านต้องเป็น เอส เอ็ม อี ที่ ไม่เป็น เอ็น พี แอล ก็คือเป็นหนี้ปกติของแบงค์
อืม
นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยเวลาไปกู้แบงค์เนี่ยก็คือมันจะเข้าเกณฑ์ของเราเนี่ยมันก็มีแค่ สามสี่ ข้อนี้แค่นั้นเองครับ
อืมค่ะ ถ้าอย่างนั้นอยากให้คุณวรลบเอ่อพูดไปยัง เอส เอ็ม อี สิคะว่าเออจะได้ประโยชน์อะไรจากจากตัวนี้ค่ะ
จากโครงการของบสยนะครับต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าที่เราเข้าไปค้ำประกันเนี่ยนะครับจะช่วย เอส เอ็ม อี ได้มากเลยก็คือผมคิดว่า ผู้ประผู้ประกอบการโดยทั่วไปจะรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเผื่อท่านไปกู้จากแบงก์เนี่ยแล้วก็กู้ได้ไม่ครบ
อืม อืมอืม
เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือท่านจะต้องไปใช้เงินกู้นอกระบบหรือไปขอเงินกู้จากญาติพี่น้องหรืออะไรก็ตาม
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย อัตราดอกเบี้ยที่จะไปใช้เงินนอกระบบเนี่ยมันจะสูงมาก
อืม
นะครับอย่างน้อยก็ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับมันก็จะตกออกมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับซึ่งพอมีบสยเข้าไปค้ำประกันให้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็คือไม่จำเป็นจะต้องไปใช้เงินกู้นอกระบบแล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็เราเข้าไปค้ำประกันในส่วนต่างที่ท่านขาดนะฮะทำให้ท่านเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดในเรื่องปัญหาสังคมอะไรต่างๆที่จะมีต่อมานะครับ
อืม ค่ะแล้ว เอส เอ็ม อี จะเข้ามาใช้บริการของบสยได้ยังไงบ้างคะ
เอ่อ บริการของบสยเหล่านี้นะครับเอ่อเราทำผ่านสถาบันการเงินเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเกิด
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับมีความต้องการใช้การค้ำประกันเนี่ยไม่ต้องมาหาเราโดยตรง นะครับก็คือสามารถที่จะเข้าไปหาแบงค์นะครับ
ค่ะ อืมอืม
ทั่วไปได้เลยก็คือตอนนี้เนี่ยเรามีการเซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู นะครับ
ค่ะ
กับสถาบันการเงินทั้งหมดแล้วนะครับก็คือเดินเข้าไปที่แบงค์ได้เลยแล้วก็ขอกู้เงินตามปกติทำแผนธุรกิจตามปกตินะครับ
ค่ะ อืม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  ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่อแบงค์พิจารณาแล้วนะครับ
อืมอืม
ว่า เอส เอ็ม อี รายนั้นหรือผู้ที่ขอกู้รายนั้นเนี่ยมีความสามารถในการชำระหนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเน้นนะครับต้องมีความสามารถในการชำระหนี้
อืม
นะครับก็คือแบงค์พิจารณาแล้วก็จะบอกว่าขาดหลักประกันเขาก็จะส่งเคสนั้นมาให้กับทางบสย
อืม อืม
นะครับเพื่อให้ออกหนังสือค้ำประกันให้กับ เอส เอ็ม อี เอง
ค่ะ
นะครับ ขั้นตอนในการทำงานของบสยเองเนี่ยจะใช้ระยะเวลาสั้นมาก
ค่ะ
หลังจากที่แบงก์ส่งคำขอมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะพิจารณาไม่เกินสามวัน
ค่ะ อืม
นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้เวลาแค่หนึ่งวันนะครับประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเคสที่ส่งมาเนี่ยจะเสร็จภายในหนึ่งวัน
ค่ะ
นะฮะแต่สูงสุดนี้ไม่เกินสามวันในนี้แน่นอน
อืม ค่ะ
เออมันจะมีปัญหาต่อมาว่าเอ๊ะถ้าไปติดต่อกับแบงก์แล้วเนี่ยนะครับเออเกิดแบงก์เออไม่ได้ส่งมาล่ะหรือว่าเขาไม่ได้แนะนำบสยแล้วทำยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเอ่อติดต่อมาที่บสยได้นะครับซึ่งบสยจะช่วยประสานงานไปยังแบงก์ที่ท่าน
อืม อืม
เอ่อทำเรื่องขอกู้ไปนะครับเพื่อเอ่อจะได้ประสานงานแล้วก็ติดต่อถามถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ AC News ก็ต้องขอขอบคุณคุณวัลลภเตชะไพบูลย์ที่มาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ เอ่อ บสยนะคะ วันนี้ท่านผู้ชมก็ได้รู้จักบสยมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ค่ะ ที่ยัง เอ่อ เข้าไม่ถึงแหล่งเงินกู้นะคะ หรือว่าถึงแหล่งเงินกู้แล้วแต่อยากกู้เพิ่มเยอะๆอะค่ะ ก็ขอให้เข้ามาติดต่อได้ที่บสยนะคะ
ทางบสยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง AC News นะครับที่ให้เกียรตินะครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็มาสัมภาษณ์บสยนะครับเพื่อให้ เอส เอ็ม อี ได้รู้จักมากขึ้นก็สำหรับผู้ประกอบการนะครับที่ต้องการจะเอ่อติดต่อทางบสยนะครับก็ติดต่อมาที่ call center เราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 นะครับหรือผ่านทางเว็บไซต์ของเรานะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี จี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง AC News มากครับ